ไหนเอ่ย
ไปเก็บหมอนค่ะ
จะไปเก็บหมอนกันเลย ที่
ไปแล้ว
สวนหลังบ้านคุณยาย อันนี้เตรียมอะไรไปคะเนี่ย
ตะกร้า
อ๋ออันนี้คุณแม่ค่ะไปโอ้ยเจ็บเข่ามากเลยค่ะ
แล้วก็ถุงค่ะ ทำไมเจ็บคะ
นี่กันค่ะ
ทำไม ออกจาก
โอ้โห วิวสวยมากค่ะ
หาแค่ไม่เจ็บ อะไร
<laughs> แม่กลัว
โอ้ย
โอ้โห นะคะวิวพี่ออมพาไปเก็บหม่อนนะคะ โอ้โห นี่นะคะ
สรุปคอรถก็เป็นเหมือนเดิมอ๋อ
หายยัง
ยัง
อันนี้นะคะกำไรวิ่งวิ่งนำหน้าไปแล้วนะคะ โอ้โห ฟ้าสวยมากเลย
เฮ้
โอ
ย
้
นี่ค่ะถึงสวนหมดแล้ว
หม่อนมะลิหม่อนมะล
จอดรถไว้ไหินดีคะ
เอาไว้ไปปั่นใส่นมสด
จอดรถไว้ไหน
จอดไว้ตรงไหนกันอันนี้ กระท่อมของยายน้อยนะคะ ริมน้ำนะคะ <laughs> โอ
อะไรอีก
้
ไป ลงค่ะจอดรถไว้นี่ เหมือนน้ำสูงขึ้นเลย เหมือนน้ำตรงนี้สูง ใช่ปะสูงขึ้น
ใช่
อยากเล่น
นี่นะคะ แต่ก่อนน้องออมออมก็จะมาเล่นกับน้องซอนอินอยู่ตรงนี้นะคะ
แต่พอเปิดเทอมแล้วไม่ได้มาเลย
ใช่
ไปกันเลย
มีไหมคะ
เจอแล้วค่ะ
ฮะ
เลึกมากเลย เอาลูกแดงๆด้วยไหม
ฮะ
เอาสีแดงด้วยไหม
ได้หมดเลยค่ะ
เอาไว้ของลูก อยากให้เราไป
ไหน ไหนคะ
ไม่ต้องถามนะคะทำไมมือเหลือง
นี่ค่ะ อ๋อ
กินบักม่วงมา
ไป เอาลูกดำๆมันถึงจะหวานอย่างเงี้ย
หมื่นจวดเหมือนตอนนั้นนะคะ
เนี่ย อ๋อ นี่ค่ะ
ดำ
นี่ค่ะ ลูกดำๆ
ใหญ่มาก
มันถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ
ใส่มา
ไป กำไรทำลาย
ต่อ
ไป
อันนี้ก็จะปล่อยก็เอาหยิบมาด้วย ไม่อันนี้โดนกินแล้วใครมากินเนี่ย ใครกินสดๆจากต้น นะสดๆจากต้นค่ะ
นะคะ
<laughs>
ไป
เปรี้ยว อยู่ข้างบน
เนี่ยเอาถึงไหม
เนี่ย
โอ้ฟ้าสีสวยมากค่ะ
เปรี้ยวเกิน
ฟ้าสวยมากค่ะ แปลว่ายายมาเก็บเมื่อวานนี้หมดแล้วมั้ง ใช่ไหม มันก็เลยไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วเนี่ย มันก็จะมีแต่แดงๆแต่ว่าเราอยากได้ดำๆไง มันถึงจะหวานค่ะ
หายออกมาเลย
นี่นะคะ เยอะมากค่ะ
ดูลูกนี้
เยอะมาก เยอะมาก โอ้ ไม่ใจมาก นี่ค่ะ เยอะมากค่ะ วันนั้นได้เยอะกว่านี้อีกอันนี้จนจะหมดแล้วเพราะว่ายายมาเก็บแล้ววันนั้น เอาไปปั่นกินแล้วลูกหนึ่ง
แม่รู้ได้ไง แม่รู้ได้ไง
เอาก็ยายบอก ตากินไปแล้วรอบหนึ่งได้ ประมาณ ครึ่งถุง
เยอะ
นี่มันก็เลยจะหมดวันนั้นแม่ก็เก็บไปแช่ตู้เย็นไว้
ไม่ได้เอามาปั่น
แต่ยังไม่ได้ปั่น
แล้วให้มาเก็บอีกทำไม
เอาเก็บไว้จะได้ไว้กินได้นานๆไงคะแต่รอบนี้ขอเอาลูกแดงลูกดำๆนะ
ลูกน้อยๆแม่ลูกดำๆ
มันจะได้หวานใช่เนี่ยค่ะ
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ใช่หวานเจี๊ยบไหมอ่ะ ยังไงคะ
หวานสิคะ
หวานใช่ไหม เยอะเลย นี่ค่ะ
อะไรเข้าหู <laughs> ดึงทีต้นสะบัด
ใช่ค่ะ
ต้นนี้เยอะมากเลย
ค่ะ
โหทางนี้
ต้องเอา
เหอดำๆอุ๊ยอุ๊ย
ไหนคะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาปั่นให้ดูนะคะเนาะ
โอ๊ย
มันมารีปั่นนมสด มาทำให้น้องออมทานพรุ่งนี้
มันแซบอยู่บ่
แซ่บลองดูเคยปั่นแล้ว
มันแซบ <laughs> มันแซบอยู
ตอนนั้นเคยปั่นให้กินไง
่ ไม่ปั่นสักทีไม่ได้กิน
ตะปั่นนานแล้วช่วงนั้นน่ะแต่ว่า
หนูเป็นไข้
เป็นไข้ไงก็เลยไม่อยากปั่นให้กินเดี๋ยวจะไออีก ไข่กระดอกกระแดกกระแดกกระดอกอีก พอยังคะหมดยัง รอบนี้ได้น้อยนะคะได้นี้นะโชว์หน่อยค่ะ นี่นะคะดูหน่อยสิ
สวบให้หมดเลย
โอ้ หมดนะคะ รอบนี้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่า คุณยายเก็บไปแล้วคุณแม่ก็เก็บไปแล้ว
อุ้ยแม่
อันนี้เก็บรอบที่ 3แล้วค่ะ
ในนี้ดิมีแต่ดำๆ
มันก็เลยไม่เยอะ นี่ไงอ้าวนี่ไงมันซ่อนอยู่นี่
น้องกำลังเกิด อะไร
เนี่ยมันซ่อนอยู่เนี่ยเห็นไหม
ใช่ไงหนูก็บอกอยู่
เราต้องมองดีๆอ่ะถือค่ะ
ต้องมองดีๆค่ะ
มีอีกไหมอะฝั่งทางโน้นน่ะ
มองไม่ดีค่ะ นี่ เนี่ยน้องซ่อนอยู่เนี่ย
มีอีกไหม
โอ้คัน เนี่ยน้องซ่อนอยู่เนี่ยหนูเดินมาแล้วหนูยังไม่เห็นเลย
นี่ไงเนี่ยมันใช่เนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างล่างเนี่ยต้องมองดีๆ เอาลูกดำๆมันก็จะอร่อย นะคะ
แม่นโฟกัสเมื่อกี้เลย
อร่อย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวเอียงอ่ะ ไปกันต่อ ไม่ร้อนไม่แล้ว จะดำมาแล้วขนาดนั้น สมมติหกหมดตะกร้าอดกิน
พอยัง
อ๋อ
โอ้ได้เยอะอยู่หรอก ยุงก็เยอะ ต้องรีบไป อันนี้มะขาม
มดเก็บอะไรตอนข้างๆ
โอ้มะขามลูกน้อยกระจิตลิด ออมกินมะขามไหม ออม มะขาม นี่ นี่อ่ะ
มันเปรี้ยว
ลองดูเทสดู
ไม่ มันเปรี้ยว
อ่ะ
รู้ลูกแบบนี้มันเปรี้ยว
ลองเทสดู <laughs>
โอ้ยตรงนี้เคยเป็นสไลเดอร์
นะ
ขี้ตม
อ๋อ
หญ้าหกไปแล้วเนี่ย
มาแล้ว อร่อย
ไปเถอะ
มันกับพริกปลาร้าแซ่บ
คัน ฮะ ดูร่องรอยสไลเดอร์สิ
ดูเนี่ย
อะไร
อะไรเนี่ย
มันคืออะไรล่ะ
มันคืออะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรล่ะ
ละมุดค่ะ
โอ้ ตัวมันยัง
เยอะเลย ดกมากนั่น นี่มันสุกแล้ว
อะไรถูก
มีตัวขโมยกินละมุดสุก
อย่าให้ได้เห็นนะเดี๋ยวตบหัว เดี๋ยว
นี่สุกยัง
บินติดปีกเลย
โอ้นี่ค่ะ มีตัวขโมยกิน
โดนแดดทั้งวันไม่ร้อน
ใช่ อ่ะโอเค เดี๋ยว bye bye ท่านผู้ชมค่ะ
เยอะขึ้นไป
อ่ะ เสร็จแล้วภารกิจเก็บหม่อนเราวันนี้ที่จะเอาไปปั่นพรุ่งนี้มาตามติดชีวิตลูกครูครูอุ
เป้
พรุ่งนี้จะมาทำอะไรคะนี่
พรุ่งนี้จะมาปั่นมอนเบอรี่นมสด
อ๋อนี่นะคะ นี่บรรยากาศหลังบ้าน
ช่วยไหม
หลังสวนยายน้อยนะคะ เดี๋ยวยายน้อยจะทำอะไรนะ โฮม
ทำโฮมสเตย์
สเตย์โอเค bye bye ค่ะ แล้วพรุ่งนี้มาติดตามใหม่นะคะ bye bye ค่ะ ยิ้มด้วยค่ะเพื่อนนะไปละ bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยังไม่จบ
<laughs> นี่ค่ะ
เอาไปแล้วค่ะยังปิดตำนะคะ เหี่ยหมดนี่นะ